ค่ะ
<laughs>
ลุกขึ้น
ดีค่ะ วันนี้น้อง weeya มาเรียนอะไรคะ
ขี่ม้า
ที่ไหนคะเนี่ย
แม่ที่ไหนอะฮะ
<laughs> The Hay The Hay บางบอนเหรอ
ใช่ค่ะบางบอน
บางบอน นี่สนามผู้ใหญ่นะผม ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ด้วยนะเนี่ย ให้ผู้ปกครองรอ มี2ชั้น นี่สนามเด็ก โห ตัวเล็กนะน่ะ กี่ขวบนะน่ะ 2 ขวบแล้วนะ อ๋อ
ค่ะ
ต่อสิ
เดี๋ยวเราต้องถามเขาก่อน
อยากขี่ตัวนี้ที่มันใหญ่
เขาให้มันเหมาะสำหรับตัวคนค่ะ <laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็กก็ต้อง
แต่ทำไมเผือกมันแรง
นี่ไง weeya ขี่ตัวนี้เลย
จะบ้าเหรอที่มาของ
<laughs> นี่ต้องมากรอกรายละเอียดเหรอ
กรอบต้องกรอบ
นี่ไงชุดเต็มเลยอ่ะ
กรอบบัตรประชาชน
ชุดนี้จะต้องเช่าด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องเช่าด้วยค่ะ
เนี่ยดูยืนให้พี่ดู
ค่ะสวยค่ะ
ต้องเริ่มเรียนกี่ขวบได้ครับ
1 ขวบขึ้นไป
1 ขวบ 1 ขวบก็ได้ ว้าว ชุดเหมือนแบบสีพนักงานเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนแบบว่าเป็น
สีเดียวกันเลย
โค้ชนี่ ชุดเป็นโค้ชเลย โค้ชวีญ่า
ไหน
<laughs> ผู้ฝึกวีญ่ามาเองวันนี้
ความฝันหนูคือไม้อย่างเดียวเลย
นี่วีญ่าเขามีบอกวิธีขึ้นม้า ลงม้าที่ถูกต้อง
ทำไมหนูยังเรียนไม่ได้อ่ะทำไมเขาต้องสลับเพื่อนด้วย
รอค่ะ รอคิว พร้อมแล้วครับ เอาพร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เอาเลือกเลยครับดูตาม
เลือกเลย อยากได้ตัวไหน
อ่ะเลือกเลยจะเอาคัน
เลือกเลย
เอาคันไหน
เอาคันไหนคะ เอาแบบ
<laughs> ตัวไหน
หรือว่าตัว
ให้เลือกเอาเนี่ยหนึ่ง
<laughs>
ตัวไหนลูกอ่ะตัว
สองสามชอบตัวไหน
คันก็เกาค่ะ
ไหนอืม
ฮะ เอาเลือกอาชีพลิ้นมาลิ้นมา ป้า โอเคไปเลยกลับไปตัวแรกนี่ตัวนี้
<laughs> ไม่เคยชินเหรอ
จริง
ชื่ออะไรเนี่ย เป็นอะไร มา จับหน่อยได้ไหมอ่ะ ฮะ จับหน่อยดิ โอ้โหสู้สู้สู้
เขาบอกไปหน้าสาม
ขี้นก <laughs>
มาตรงนี้อ่ะ นี่ไม่โดนหัว
อ๋อนี่ไงอยู่บนหัวเลย นี่คนมีบุญเนี่ย <laughs> ไม่หันหลังด้วย ไปเซเว่นแล้ว ไปเร็วตามไป
ตามไปทำไม weeya ไม่ได้ไป
<laughs> แล้วเราไปเซเว่นกันจริงป่ะ
เซเว่น
ไปแล้วนี่ไงไปเหมือนกันเซเว่น
ไปเซเว่น
ไปไหนคะ weeya ฮะ อ๋อมาข้างนอกเหรอ
โหล
อ๋อสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่ะพ่ออ่านสิพ่อถาม
<laughs> เป็นไงคะ สนุกไหม
สนุก
เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกเหรอ
เอาอีกไม่ได้เพราะว่ามันต้องจองคิวที่เนี่ยคือคนอื่นเขาจะมารอคิวตลอดคือคิวเต็มตลอดเอามือลูกลูกคือที่นี่ไม่ใช่ว่า
โมงหนึ่งแล้วนะ แม่เขารอคิว
จะได้เลยนะลูกต้องจองค่ะลูก อันนี้ค่ะ
อ้าวง่วง
โอ้ยไปทานข้าวมา
ใครอ่ะ ฮะใครคะ
ลูกเจ้าของเชฟที่นี่
ฮะ
ลูกเจ้าของเชฟที่นี่
เชฟ อ๋อ
อันนี้ขี่ม้าชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็จะมีค่าเตรียมม้า100แล้วก็มีค่า คนขี่คนจูงม้าน่ะ ค่าคนจูงม้าแล้วก็ค่าขี่ม้าอันนี้น้ำโอนแล้วนะคะอ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นคอร์ส
นี่เป็นคอสตามนี้เลย
เรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกัน อะไรอ่ะ
ไม่อยากกิน
แอนติพาสโต้สลัดแซลมอนไข่ปลาลมควัน โอย่าสั่งอะไรมาทานคะ
สั่งโบนาร่าเฟรนช์ฟรายนักเก็ตกับไส้กรอก
ซุปมันม่วง ของแม่
ข้าวผัดสับปะรด
อุ้ย
สเต็ก
อุ้ยแม่ขอกินด้วย
แอปโตอาบาริโกแซลมอน ไข่ปลา
เอาปลาด้วย
ปลาด้วย
เอาไปทั้งกอง
มา
เมลอนมาแล้วค่ะ นี่เมี่ยงนะครับ เมี่ยงอะไรนะ
บัวหลวง
เมี่ยงบัวหลวง ไม่เห็นมีบัวเลย อ๋อ นี่ไงบัวอยู่ตรงกลาง
เมี่ยงบัวหลวงเมี่ยงบัวหลวงเมี่ยงบัวหลวง
เป็นไงอ่ะ
อันนี้กินได้ไหม
ตาลไงนี่เขาทำน้ำตาล
แม่หนูจองสตรอเบอรี่กับน้ำตาล
<laughs> จองทุกอย่างไม่หมดสักอย่าง นี่นี่ปลาตกแล้วน่ะ อาบน้ำไหมคะ ให้พี่เขาอาบให้ มัดหู <laughs> มัดหูอย่างนั้นแหละ <laughs> นั่นแน่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะ อ๋อ นี่เราเห็นมุมกว้างเลย ใช่ไหม
นี่มีขวดเบียร์
ไวน์ค่ะ
ไวน์
เหล้า
ขี่ม้านี้ได้ไหม
ม้าหูค่ะ
ม้าหูค่ะ
มีต้นไม้ข้างในด้วย
อยากเจอที่
นี่จะป้อนอาหารม้าใช่ไหมคะ นั่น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 
อ๋อเกเรด้วย
เนี่ยใส่ปากเลย ยิ้มมันยิ้ม โอ้นี่ตัวใหญ่
พี่เขาขี่ตัวใหญ่เลยอะ
อา weeya โอเคไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ ยังไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ
ไม่อยากกลับก็ต้องกลับนอนที่นี่ไหมอ่ะ นอน นอนสิ
เมื่อกี้หนูวิ่งแข่งกับม้าค่ะ
นะใครชนะ
หนูชนะ
<laughs> โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อุ้ยพูดกดแชร์เหรอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง weeya ด้วยนะคะ บ๊ายบาย พูดกดแชร์ชอบจังเลยกดแชร์